เพราะว่าเสียงตอนนี้รู้สึกว่าแม่จะจะเริ่มอายุน้อยลง
ครับผม ยังสวยอยู่คุณแม่ฮะ
ขอบใจขอบใจ คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกินเมื่อรู้ว่าเงิน ไม่มาถึงเมีย
ชัดชัดชัด
พ่อแม่ผัวรักเต็มที่ รับเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบีย ส่งไปใช้กันนัวเนีย ส่วนลูกเมียนั่งเลียน้ำตา ก่อนไปและใช้เงินเป็นก้อน ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา เอาไปจำนองค่ะประกันนายนะ พอได้เงินป้าก็ทำตาลืมเมีย เสียใจแด่ออกเพื่อตากแลงที่มาหน้ากันแกล้ง กันแกล้งให้เมียสาวกะวัง พ่อแม่น้องละห้องไล่เมียนี่ทั้งโลกยาปี ไล่นี้สู่ลังสาว แต่ไม่ตกก็คือหัวอกผู้เป็นเมียเรื่องในเสียก็ว่าจะเมียสาว สิ่งทำดีทำไมไม่มีใครรู้ เมียสาวไม่ได้ชั่วทุกคน ที่เขาชั่วหนึ่งผัวไม่กลับมา คอยตั้งตาเป็นผู้มา ตอน สาภายหลังแทบกลังในกระมวลนะว่าผัวของตนมีเมียน้อยก็ดอก ผู้เราทอง เราทอแทบสิบ่ยังเหลือนี่ก็หัวอกเมียเมียนบ่มีไผหู ยิงยาวไปเลยนะลูกนะ เจอหน้าก็รู้ว่าคุณครูเคยสอนหนูตั้งแต่อยู่ปหนึ่งจากนั้นมาไม่เคยพบหน้าสักครั้งหนึ่งจนมาถึงสิบกว่าปีที่ผ่านไป เจอหน้าก็รู้ว่า เจอ จากนั้นแต่ก็ยังจำได้ บ้านเดิมอยู่ดอนแดนไกล พอพ่อสิ้นใจก็ย้ายไปอยู่สารคาม ตามคุณแม่ คุณแม่ไปเลี้ยงลำน้ำพัน น้ำพันก็น้ำพันเป็นเวลาการเนินนานเล่าชีห่างกันใจโน่นอันก็คิดว่าที่เจอคู่วาสนาของหนูจังแม่นสู้ลายโลก โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบใจหลายๆโอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบใจหลายๆเด้อจ้าสำหรับเนี่ย เจ้าภาพนี้ก็คืออาจารย์ได้สะเทือนคืองานเลี้ยงคน งานนี้เชิญแขกทั้งตำบลฉลองยศตนที่ได้พอ มา ที่ช่างคณะหมอลำผู้บุญธรรมหนูจำเขาหน้า ได้จ้างคณะหนูมาได้เข้าไปหาสวัสดีคุณครู หนูจำได้ละครูสอนปอหนึ่ง หนูจำได้ละครูสอนปอหนึ่ง จบปอสี่กันใหญ่มาบ้านเก่านี่ลืมเล่าเตียที่เว้ายอกกับหนู ว่าคุณครูสิไปขอ ตั้งแต่เรียนข้าวเพื่อน เมื่อก่อนอีสานแห้งกรอบให้รับผิดชอบเดี๋ยวแลบ้างเนาะโอจากยากเย็นเข็นใจ น้ำขาดไปแล้วไม่มีเจอบ่อเพราะฝน มันแรงติดต่อหลายปีข้าวก็ที่รอน้ำฝน เดี๋ยวนี้อีสานเจ้าคิ้วอย่างภาคภูมิไปทุกตำบลนะเนื่องจากในหลวงของเรา ท่านทรงโปรดเกล้าให้เราทุกคนนะรวมใจละปลูกไม้ยืนต้น เริ่มมีฝนละล้นโปรยลงมา ส่วนซึ่งในน้ำพระไทยอย่างจะหาเปรียบได้สุดพันธนา ก็แสนดี ทำตามบารมีที่ท่านรับสั่งมา ที่ลุ่มมีคลองที่เนินมีป่า เนื่องจากเจ้าฟ้า ท่านมาโปรดปรานทุกหมู่บ้านอีสานเอาเขียวทั่วแห่ท่าผู้ผู้ไก่ที่ไว้ทวงตามบนไหลจนจนนางสุขของนี้บ่ต้องรอฝนดีคือก้าวหลัง เอาแล้ว รักพี่จึงต้องหนีพ่อ สองเรานี่น้อไม่ได้เข้าวิวา น้องนี่รักพี่มานานถ้าใจจากบ้านนี้ตามพี่มา สมบัติก็เพียงห่อผ้า หวังใต้ดาบนาพึ่งพาพี่ชาย มีอายผู้คนนินทาถึงพ่อจะด่าก็ต้องยอมทน เพื่อความรักของตน สัตย์ซื่อละถือความจริงใจ ได้ห่อผ้าตามพี่มา ไม่สนละคำพูดของใคร น้องนี้นั้นมีแต่ให้ด้วยความพอใจสองเราสัญญา หวังตายหน้าน้ำกันละนอพี่ หวังตายหน้าน้ำกันละนอพี่ถึงแม้ว่าบ่ดีพอสิว่าลูกชั่วทั้งดองกันส่วนยอม ที่บ่พร้อมละเงินแต่งบ่มีลายยันบ่สมความหมายจังได้มา น้ำอาย เป็นเดือตายไม่หวั่น สองเฮานั้นรักกันสุดที่ ยอมรับว่าผิดประเพณี เรื่องราวไม่ดีละผู้คนนินทา พ่อจ๋าแม่จ๋าขอโทษ อย่าโกรธให้ลูกเลยนะ แฟนหนูเขาไม่มีเงินตรา จะมาและสู่ขอแต่งงาน ลูกจึงตัดสินใจ หนีไกลพ่อแม่จากบ้านด้วยรักและความสงสารอีกไม่นานจะมาขอขมา ยอมเสียหน้าผิดไปละเด้อพ่อ ยอมเสียหน้าผิดไปละเด้อพ่อเพราะรักมาพ่อพ่อหัวใจอดบ่ได้ห้ามกันกับบ่ฟัง ไผสิยังชูจูบ่ มีไหวเห็นใจคนมีรักแน่เด้อเด้อเจ้า ลมหนาวพัดมาอีกแล้วหนาวแล้วหนาวแล้วละนะ สาวสดนอนขดอยู่ข้างฟ้ายิ่งตอนดึกมาหนาวร่าอย่างแรง หนาวกายแล้วพิงไปก็ยังชั่ว หนาวตัวห่มผ้าคาไม่แข็งแต่หนาวใจทำอย่างไรจะมีแรงกอดหมอนนอนตาแข็งยังหนาวแรงเหมือนเดิม ใครหนอที่จะพอแทนผ้า เอามาห่มให้น้องเพิ่มเติม ตอนนี้น้องอยากมีอะไรเสริมผมผ้าพื้นเดิมมันยังหนาวไม่คลาย ตายแน่แน่ แน่แน่ขันบ่มีไผแล้วเอาผ้ามาให้ห่มหนาวนี่ยานบ่มม บ่มมตายแท้แน่นอนแต่ผัวสอน ผัวสอนแห่งสีสวงในตนไผสิสนคนทุกข์แน่ละเนาะข้าวนี้ อกสาวหน้าทนไม่ไหว อยู่ไหนอยู่ไหนเรานะ ใครจะมาเป็นคู่ชีวิตสินสอดพอเหมาะพอดีไม่แพงหรอกพี่ขอให้มีใจจริง อยากได้ละคู่นอนเต็มทน ใครสนใครสนบางหนอ ที่จะพอเป็นคู่แอบอิง ถ้าเอาไรละพูดจากใจจริง อยากได้สิ่งสิ่งทิ้งเมียพี่มา มาเด้ออาย เด้ออายไผสิเป็นผ้าห่มยายต้มกระด้าง กระด้างทั้งน้องผู้เดียว ขอยาเบี้ยวย้ำได้อยู่นำกัน คอยมาจัดการแต่งงานกับน้อง
สวัสดีสวัสดีครับผมเมดเล่จากลูกทุ่งสาววัฒจันทร์พิมพาพรศิริครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอบคุณสำหรับเจ็บปรบมือ ขอบคุณแดนแดนฉลาดด้วยจ้า <laughs> แดนฉลาดนะลูกนะ วันนี้เล่นเอามุกเข้ามาหลายมุกอยู่นะคะ ขออนุญาตเล่นหน้าเวทีแล้วตึบเลยไม่ว่าลูก <laughs> ขอบใจหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับอย่างเงี้ย
มาลีโตจีนครับคุณแม่
มาโอ้โห
มาลีโตจีนจากอำเภอบัวใหญ่
มาลีโตจีนนะคะจากอำเภอบัวใหญ่เลย
ครับ ครับผม
ส่งตรงมาจากบัวใหญ่เลยบอโอ้โห
แมนครับอาหารมื้อนี้กับแมนหมดเลยครับ
ขอบคุณเด้อขอบคุณมาลีโตจีนเลยจ้าที่ให้ อุปกรณ์อย่างเนี้ย แหนมบอกพี่น้อง หมู สูตรใหม่โบราณเนาะ
ครับผม
อืม เนี่ยมีแหนมพร้อม
แมนครับแม่
อ่ะในกล่องนี่มาซอยอ่านแน่ตาดีดีต่อลูก
ใส่ใส่ครับ ในกล่องนี้แม่นหยังวะตี
ในกล่องเป็นอย่างบอกเพื่อนนี้
หมูแหนมครับหมูแหนมสูตรโบราณครับจะเป็นเอาไว้ย่ำไหมครับอันนี้ก็แมน
โอโมแนม โมแนมสูตรโบราณ อ๋อ อันนี้ก็เมน
อันนี้อันนี้เป็นตัวแหนมครับ
อันนี้เป็นตัวแหนมอันนี้สูตรยังเป็นสูตรโบราณอยู่อ๋อเป็นดั้งเดิม
แมนครับ แมนครับเป็นสูตรเฉพาะของมาลีโตจีนอำเภอบัวใหญ่ครับผม
อืม อันใดที่มันเป็นอันเป็นของเก่าของแกนะมันดีพี่น้อง
ครับผม
อนุรักษ์ไว้แม้แต่สูตรอาหารการกินเนาะสมัยปู่ย่าตาทวดเฮา
ครับผม ครับ
บ่ได้ใส่อีหยังหลายเลยแต่ว่ากะกะว่าแซ่บนัวมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาได้นะคะมื้อนี้ถือว่าขอบคุณสำหรับมาริโตจีนเด้อใช่เป็นกำลังใจที่ดีที่ให้แหนมมาเดี๋ยวก็จะได้หอบแหนมไปกินอยู่บ้าน
ครับผม แซ่บนัวครับผม แมนครับ
ขอบใจหลายๆพร้อมขอบคุณสำหรับท่านเจ้าภาพเนาะ
ครับ
ทางทางเจ้าบ่าวเจ้าสาว
แมนครับ
ค่ะซึ่งมื้อนี้ถือว่าได้ได้มีโอกาสมารวมกันสองครอบครัวเป็นเป็นหนึ่งเดียวกัน
หนึ่งเดียวกันครับ
เป็นหนึ่งเดียวกันนั่นก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คือน้องบีมกับน้องปู
ครับ
ค่ะถือว่าได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตคู่กันนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทั้งสองจะได้เรียนรู้แล้วใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะต้องเข้ามาในชีวิตของคู่บ่าวสาวนะก็ถือว่าลูกหลานจะต้องได้เรียนรู้การใช้ชีวิตคู่จริงๆนะคะปกติก็จะอยู่คนเดียวเนาะอยู่คนเดียวแบบอิสระนะคะลองลองมาใช้ชีวิตคู่ที่เราจะต้องมีความคิดที่อาจจะมีความเท่าเท่ากันไหมหรือว่าคิดต่างกันไหมตรงนี้คือเราต้องเรียนรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจแล้วก็เป็นการเรียนรู้เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะลูกนะขอให้คู่บ่าวสาวใช้ชีวิตคู่ให้มีความสุขแล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่ในโลกใบนี้นะคะแล้วก็ดีใจกับแม่บ่าวสาวแล้วก็พ่อบ่าวพ่อบ่าวสาวด้วยนะเจ้าคะก็วันนี้ถือว่าหนูแดงได้มีโอกาสมาเป็นสักขีพยานมาอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้ด้วยเหมือนเหมือนกับพี่น้องทุกท่านวันนี้ถือว่าเรามาอวยพรให้กับลูกหลานเราได้ใช้ชีวิตคู่ให้สำเร็จและก็มีความสุขนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะคู่บ่าวสาวทั้งสองคนนะลูกนะ น้องบีมกับน้องปูนะลูกนะใช้ชีวิตให้มีความสุขให้เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคือให้อภัยซึ่งกันและกันนะลูกนะเป็นสิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวตรงนี้หนูแดงพิมพ์ประพรศรีก็ขอบคุณแล้วก็ยินดีมีความสุขมากๆเลยนะพี่น้องทุกท่านวันนี้คงส่งเสียงเพลงเสียงลำให้พี่น้องได้ฟังกันเพียงแค่นี้เดี๋ยวจะมีลูกหลานนะคะลูกๆหลานๆมาเอาให้ความสุขสนุกสนานต่อนะคะตรงนี้ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขทั้งกายสุขทั้งใจสุขทั้งจิตมีความเจริญเจ้าหน้าในหน้าที่การงานเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนี่คือลุงทุ่งสาวหมอลำมหัศจรรย์พิมพาพรศิริครับผมโดยการนำพาของคุณพ่อ วิรชาติดาดไทยสงฆ์นะครับผมเจ้าภาพของเรานะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ก็คงจะยาวกับพวกเราทีมงานโอชินโคราชกันแล้วกันครับผมนะฮะ